เราไม่ละทันไหลบ่มีแฟนสาวอันเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะฮานี่ฮานี่นางที่ย้อนต่อขึ้นป่าไม้ลาวเข้าป่ามันเอาว่าดีนั่นเด้อนั่นเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ มานั่งมานั่งปอบมึง ง่วยเจ้าบ่าวเจ้าสาวพองผมมาออกมาเต้น นั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นเรียบร้อยเด้อบันเด้อ เอาสิ <laughs> เมื่อครั้งองค์พระรามเวียนตามจากพระราติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่กล่าวขานนักไปต้องนอนนานถึงพบพานสมใจอันก่อนอันต้นขามด้วยสวยงามมีใบใหญ่พระรามพระกังไพ